สวัสดีกันนะครับสำหรับ part ที่15ฝนตกครับ ตั้งแต่เล่นมาฝนเพิ่งตกเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ มาแปลกเว้ย อย่างนี้ต้องโดดน้ำ เล่นน้ำครับ สนุกจริงๆ นี่เป็นโคมไฟ <laughs> โคมไฟยี่ห้อใหม่นะฮะ เวลาโดนฝนก็ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยฮะยังติดเฉย
อืม
ฮะ
ไม่ใช่อะไร
นี่ไง ฝนตกไม่ดับครับผม รุ่นใหม่ จะลองทำ กันนะ ไปสืบมาแล้วว่าไอ้นี่มันคือหม้อต้มน้ำนะฮะ เดี๋ยว ปั๊บ อันนี้กรรไกร ตัดอะไรนะไม่รู้นี่ ปั๊บ ทำอะไรดีวะ ทำดาบดีกว่า ดาบ ดาบเพชรไม่อยากใช้ฮะเก็บไว้ พลาดแล้ว
นี่ใช่ไฟแช็กปะ
ใช่
เราจุดใส่วัวใส่ซอมบี้ได้ปะ
ไม่ได้เอาไว้จุดระเบิดอย่างเดียว
เออ
ฮะโอเค ฝนตกแล้ว บ้านเมืองก็จะสงบสุขนะฮะ ตอนนี้บ้านเมืองกำลัง ค่อนข้าง ไม่ลงตัวอะไรไม่พูด <laughs> พูดไม่ได้ ฮะ เธอเจออะไร ตักน้ำอะโจ๊ะ ตักน้ำมาแล้วฮะ ใส่ไปอะโจ๊ะ แล้วไงต่อ ก็ตักคืนนะ งงนะเนี่ย ทำอะไรได้วะ เห็นมันต้องเอาขวดแก้วมาตักใช่ไหม ไม่เป็นไร ตักน้ำอีกอะจ้ว โอเค เก็บเก็บเก็บ ไม่มีอะไรมากฮะ เห็นฝนตกก็เลย อัดคลิปบ้าง ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ บ่อยๆฮะ ตอนนี้ร่างกายก็ ต้องใส่ชุด กากๆฮะ ชุดเกราะผมหายอยู่ในป่า โอ้ ล่องเรือตอนฝนตกแม่ง ได้ฟีลจริงๆฮะ รู้สึกว่า ควบคุมเรือไม่ค่อยได้มัน เหมือนลมมันพัดหรืออะไร เยอะ บางทีขับชนใบบัว เรือพังฮะ งงเลยฮะ ก็เลยไม่อยากจะชนอะไร อ่ะกระตุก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  ช่วงนี้ คุณภาพไม่ค่อยดีฮะ ผมไม่เข้าใจทำไม Minecraft มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมวะ <laughs> ไปกลมๆไม่ได้อะ เอ้ยนี่มันน้ำแข็งใช่ไหมเนี่ย น้ำแข็งอ้อ
เราลองหาน้ำแข็งดูไม่เจอไม่แข็ง
มันมีเราต้องหามันมี3แผ่นดินใช่ไหมปกติ
ไม่อยู่ไกลเหรอ
ตอนนั้นผมไปเจอ เฮ้ยเหมือนเห็นลาวา เมื่อกี้ ลาวา ผมต้องการลาวามากฮะตอนเนี้ย
แล้วถ้าเราได้น้ำแข็ง
น่ะลาวามันอยู่ใต้ดิน ใช่ไหม น่ะเห็นลาวา ตามล่าลาวาครับ
เราคงต้องไปหาข้าว
เปล่าครับเอ้ยเจอไข่เอ้ยจอดจอดจอดโอ้ย เก็บไข่กันครับ เอาไว้ไปเลี้ยง ไข่เพียบเลยฮะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โทษทีนะครับ ภาพมัน หลังๆมามันชักจะ ไม่ค่อยดี เอ้าโยนไข่ทิ้ง โอ้ย ไข่ เผลอไปกดโยนไข่ โอ้ ลอยขึ้นฟ้าเลย น่ะ ต้องการลาวาเนี่ย ผมจะหาได้ยังไง เราต้องไป มานะ อากาศอย่างนี้ไม่ไหว ฝนไม่หยุด เอาใหม่ใหม่ เฮ้ย ไม่ใช่เลย เซต โอ้ย เดี๋ยวผมจะสต็อปไว้นะฮะ ตอนนี้ผมคิดว่า อาจจะเป็นเพราะ มันจะมีหิมะหรือเปล่า ฝนมันเลยตกนะฮะ เพราะผมสังเกตนะ ตรงนี้ฝนมันไม่มา เนี่ย แต่มันมีอะไรไม่รู้ลอยฟุ้งเต็มอากาศไปเลย แต่ว่า ก็ งงๆฮะ กินข้าวแป๊บนึง โอเค เลือดไม่เพิ่มด้วย ปีนเขานะฮะ เฮ้ย ผมเจอแล้ว ลาวาของข้า โอ้ เจอลาวาแล้วครับ แต่ ไม่ได้เอากระแป๋งมาตักอะ แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขอจัดการตรงนี้ก่อน แล้ว คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวผมจะ อัด เกี่ยวกับว่าผมจะใช้ลาวาไปทำอะไรก็ คอยดูกันนะครับ สวัสดีครับ